สวัสดีครับผู้ชมครับเพจ IMANE Thailand และ Channel YouTube IMANE Thailand ครับพาคุณผู้ชมมาที่ยิมเนเซียมมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพสะพานใหม่นะครับในการแข่งขัน IMANE Thailand Futsal University League 2022 ครับในกลุ่ม A คู่ที่ 3 ของวันนี้ครับ ระหว่างมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับพบกับมหาวิทยาลัยมหิดลครับ เป็นรามคำแหงครับเขียนลูกเริ่มเล่นครับ ยกมาติดทางมหิดลครับ รุ่งรัตดิต ยัดไปลูกนี้โอ้โหเซฟไปได้ครับ แล้ว จาสวนเร็วคชานนท์ครับ จังหวะเซฟครั้งแรกครับของอนันต์ครับ ไหลให้แล้วตวัดยังได้อยู่ครับยกไปอีกทีหนึ่งเอาเข้าเฉยเลยครับโอ้โห โอ้แสกหน้าไปเลยครับ ณัฐกรศพเหมาะครับ ดูครับ โอ้มุมมีน้อยครับแต่จังหวะจิ้มนี้มันดีครับ นี่ครับแสกหน้าอนันต์เข้าไปเลยครับ แล้วเอาโดนฉกไปแล้วลูกนี้วิทยวัฒน์มาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห1-1ครับไปเสียบอลกันเองครับผู้เล่นมหิดลครับ โอ้หมายเลข16ครับ วิทยวัฒน์สนสันครับยิงให้รามคำแหงตีเสมอแล้วครับ ดูอีกครั้งครับโอ้ยิงดีครับมุมน้อยครับแต่ลอดขาทางจิรายุทธเข้าไปเลยครับ เข้าขวาสวยเลยครับป้ายไปเสาสองโล่งๆแล้วจิ้มชนเสาครับโอ้โหรามจาสวนเร็วขึ้นมาสุไบรีออกไปด้านข้าง โอ้แล้วก็โดนตัดฟาวเลยครับ ชมภาพช้าครับ ครึ่งหนึ่งทีแล้วนะครับ จิ้มไปเสาแรกครับหนีตัวอนันต์ไปแล้วมันไปโดนเสาปฏิเสธออกมาครับ นพรัตน์โยกขวานพรัตน์ยังได้ให้เบญจพลแอคแท็กหนึ่งทีแล้วเบญจพลยิงไปเข้าทางแล้วซ้ายลูกนี้ยังติดบล็อกครับโอ้โห ดูครับสับขวาลูกนี้ครับ จะไขว้ครับสุไบรีแต่บอลมันเด้งไปสุดท้ายเข้าทางปืนคนนี้ครับ วิทยวัฒน์ สายลูกนี้ยังติดเซฟจิรายุทธครับ ชิงมาลูกนี้เข้าทางรามวรวิทย์ให้เพื่อนมาจะเทินหนีมาครับติดพลพงษ์เปี่ยมคุ้มพลพงษ์มาแล้วตวัดไปเสาสอง โอ้สกัดเข้าประตูตัวเองครับรามคำแหง โอ้เสียหายเลยครับ โอ้หมายเลข3ครับกิตติยะ ปุณลิกาครับ คนนี้กัปตันทีมครับธนวัลอุดมโพธวันนี้ได้ Man of the Match ไปครับช่วยในเกมรุกเกมรับของมหิดลได้เยอะเลยครับ แม้แต่ยิงประตูไม่ได้นะครับ จะพบกับเกษมบัณฑิตนะครับ พักกันสักครู่ครับ